ใน อ่า chapter สองที่เดิมเลย เออต่อจาก part part หนึ่งนะครับ ก็ต้องมุดท่อไว้นั่นแหละครับ ไปเรื่อยๆ โอ้ยมาโซยังเหนื่อย ต่อไปเป็น แวะอวักกี้เหรอ พอจำได้อยู่ อ่ะฮะ ให้เราไป วิ่งได้ วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ เฮ้ยเสียง มีอะไรไล่ไล่ตามเราอยู่ ก่อน ซ้าย เออ นี่ไงในตัวอย่าง มีกล่อง ฮักกี้เหรอ ใช่ มีมอมมี่ตรงนี้ แล้วก็ บลอน อ่ะ ไอ้นี่อีกแล้ว โว้ เออกล่องใบแรกใช่ไหม ตรงนั้น อ่ะ ต้องลากตรงนั้นมาใช่ไหม ถ้าเรา ปอนหนักเกินไป เออไม่ได้ มีเทปไหมเนี่ย ไม่มี เอ้าเราตก เอ้า โอเค ต้องรอตรงนี้ใช่ไหม มีปอนไปนั่นน่ะ ของตัวอย่าง ต้องเอา เอาไฟฟ้ามาใส่ใช่ไหม โอเค เราต้องจะเอาของรางวัลนั่น เราจะเอานะ ไม่ใช่ปอนจะเอานะ เราจะเอา แล้วก่อน นี่คือป้ายอยู่ โอเค ไม่บอกหรอก เห็นป้ายอย่างนั้นน่ะ คนน่าจะรู้อยู่แล้ว พูดตั้งเยอะเลย อ่ะ วิ่งไป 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 ไป ไป เออ โอเค เก็บ โอเค แล้วบอกให้หลด ไฟหลด นี่ก็กลัวๆนะไอ้บอล P P หรือ B โอเค เก็บ เอาสิ รูปอะไร มันโซใช่ไหม ใช่ มันโซวันนี้ เห็นกระตุกหน่อยก็ขอโทษ ด้วยนะครับ ผมมันจากอยู่ มันใหญ่ เขาบอกว่ายาวกว่าด้วย น่าจะเป็นสาเหตุที่ผมผมดูกระตุก ความผลแรงนะจริงๆ ไป แล้ว ตกใจ อันนี้นั่งขี้อยู่ไหมตุ๊กตา อันนี้ไม่มีใครชอบพี่เกณเลยใช่ไหม จำได้อยู่ โดดลงไป อยากถามมุมเราไม่ลองเลยว่าตัวเราเป็นยังไง คือมุมมองผู้เล่นแบบ อือมาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ เราก็เลี้ยวทางนี้ เลี้ยวทางนี้แล้วก็มาทางนี้ ต้องยกบอลออก ฮะ บอล ฮึบบอลบอลเป็นเลือดไง เริ่ม เออ เอาบอลออกไป ก็สามารถใช้ได้แล้ว ใช่ โอเคบอลมาแล้วกันนะ แล้วเราไปทางไหน ไม่ผม ไปตรงนี้คืออะไร มีอยู่ เราเก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เรา ไม่ได้ฮะ ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเราต้อง ฮึบมาทางนี้ ฮึบเป็นสนามง่ายๆง่ายๆสำหรับผม โอเค ได้แล้วใช่ไหม โอเค มาทางนี้ เอาให้มาทางนี้ ผมเสียว ไปข้างหลัง อือฮึ พูดใจ มาทางนี้แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ ขึ้นมาทางนี้แล้วไงต่อ ดึงออกมาทางนี้ โอเค เปิดประตู กลับมาที่เดิม ขึ้นไป นะฮะ ปึ๊บ โอเค ดึง
Whoa, you did fantastic!
สามารถเปิด
Who gave you permission to be this smart?
ชาร์จตรงนั้นได้แล้ว ใช่ไหม
<laughs> Mommy is super proud of you,
อือฮึ
but I'm sure she's already told you that herself.
แล้วประตูตรงนี้เข้าดีไหมอือฮะ
Our next game is Whack-A-Wuggy.
โค้ดอย่างแรกเลย
Head downstairs and have fun!
อ่า อ่ากด ฮึบโอเค เกมต่อไป นี่ไง แว็กอวักกี้เกมนี้น่าจะง่ายอยู่น่าจะพอเล่นได้ ไปเถอะ อู้มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดตัวเยอะมาก นี่ไงพื้นที่เหมือนเป็นโซนนี่ไงฮักกี้ อือฮึ อะไรเนี่ย วิธีการเล่นเป็นการตรวจสอบสัญชาตญาณของ เรา
Welcome to Whack-A-Wuggy.
เราถูกวักกวกิ
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
อ่ะฮะ ให้เรา อ่ะฮะ และ ให้ เรา นี่
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
ให้เรา ใช้แก๊ปแพ็ค ยิงไปที่แว็กอวักกี้ที่จะโผล่มาตรงรู
Around you are eighteen sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
พอโผล่มา แล้วให้เอา แก๊ปแพ็ค ตีไปที่มัน ตบไปที่มัน
If one comes out,
พอมัน
hit it with your grab pack.
ปึ๊บ
That's all. Good
อันหนึ่งขอปรับความสว่าง
luck.
สว่างพอมั้งอ่ะฮะอือฮึ
The toys in this game used to have strings attached to them,
โอเค คุณ แม่โผล่มาแล้ว อ่ะฮะ
so they could be pulled back when they got too close to the children.
ฮะ ไอ้ฮักกี้พวกนี้ไม่มีโซ่เหรอ ให้ระวังตัวอย่างนั้นเหรอ
Hmm. Have fun.
ปกติจะมีโซ่นี่ เริ่มแล้วเหรอ นี่ไงไอ้วักกี้ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลย มองไม่ค่อยเห็นนะ หู ยาก เฮ้ย โห ไม่เห็นจะจุดตรงไหน มันมืด เอาใหม่ได้ไหม ปรับแบบขั้นสุดเลย โอเค นี่จะพอแล้วล่ะ
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
จะคลิป ได้ไหมเนี่ย โอเค จบยังเนี่ย ไอ้สีเขียวอีกแล้ว โห โดนสีเขียว ยาก เกมนี้ยาก ยากจริง เฮ้ย ไปเอาวักกี้ แต่แรกคิดว่าง่ายๆ ไหนได้มาอย่างยากเลย ภาพมืดอะ อีกแล้วภาพมันมืด
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
วิไซ เออ ทำไมเนี่ย แล้ว
Hmm.
เข้ารูแทนได้ไหม
Have fun.
ไม่ได้ อือหือ หนึ่งตัวแล้ว อีกตัว อีกตัว เออ โอ้ยสีแดง อยาก อยากมาก โอ้ ยากมากๆยากจริงๆ เฮ้อ
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
อีกแล้วเหรอ แม่อย่าเพิ่งพูดได้ ไหม เริ่มเลยได้ไหม นี่คือรู้ที่คุณแม่จะให้มาใช่ไหม
Hmm. Have fun.
นี่คือ ระแวงมาก ถ้าใครมึนหัวก็ขอโทษด้วย อีกตัว บางตัวมันมาจุดที่ผม เห็น ไหนอีก พวกมินิฮักกี้ อีกตัว ไม่โดน ไม่โดน โอเคโดนแล้ว โอเค นานแค่ไหนเนี่ย ยาก ยากเว้ย ขอให้ห้องไม่มืดได้ไหม มาเยอะได้ มาเยอะได้แต่ขอให้ห้องไม่มืด ว้าย สีแดง มาตอนไหน ไม่ผ่านสักที ขอจบ ตอนนี้ไว้ เพียง เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย โอ้ ตอนนี้ กลับมาอีกครั้ง กับ
The toys in this game used to have strings attached to them,
ที่นี่ เหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย
so they could be pulled back when they got too close to the children.
เว็บเอา กี้มันยาก คิดว่าง่ายๆ
Hmm. Have fun.
ว่ามันพอง่ายอยู่ โซนนี่ยังง่ายกว่าเยอะ แค่เสียง อัดหนึ่งตัว โอเค ตัว สองตัวมั้ง เฮ้ยตรงนู้นโอเค โอเค อีกนานแค่ไหนเนี่ย โอเค ทัน มาแค่ไหนเนี่ย โอ๊ย โอ้โหไม่ทัน นานกว่านี้ได้ไหมนานกว่านี้หนึ่งวิอ่ะ โหเล่นมานานมากเลยนะ ไม่ผ่านสักที ไม่ต้องนึกพีเจบัคคาวิล่า ยากกว่านี้เยอะ
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children. Hmm. Have fun.
ผมขอเงียบแล้วกันตั้งใจ โอเค <sighs> ยาก มันก็มาเล่นต่อวันพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ก็ ขอตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับ